สวัสดีครับพบกับผมช่องอิสระ channel ทาง YouTube มาดูคลิปนี้นะครับ ไอ้บอยเจ้าเก่าเจ้าเดิมนะครับมันอวดรวยนะครับวันนี้มันอวดรวยมันโชว์แบงค์ เป็นแบงค์เขมรของบ้านมันนั่นแหละนะครับดูนะครับแบงค์สองแสนเรียวนะ คือประเทศนี้เคลมยันตัวเลขไทยเลยนะครับเลขสองนี้เป็นเลขไทยนะครับ เลขไทยนะครับเนี่ยมันเคลมยันเลขไทยเลยนะ เลขสองเนี่ย โอ้มันหลายจริงๆนะครับประเทศนี้เคลมของเราไปหมดเลย แล้วมันก็อวดนะครับ พัดไปพัดมามันบอกทุกคนร้อนไหมอ่าทุกคนร้อนไหม <laughs> เหมือนจะโชว์ตังค์นะ คือสองแสนเรียวเนี่ย ตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ พันหกหน่อยๆนะครับ หนึ่งแบงค์ของมันนี่คือพันหกนะครับ แบงค์สองแสนนี่นะ คือในตัวมันนี่น่าจะมีสักหมื่นสองหมื่นนะเอาง่ายๆนะคือ กูจะโชว์รวยอะว่างั้นเถอะ <laughs> ไอ้บอย <laughs> ซื้อมอไซค์นี่คือไม่แบกไปเป็นกระสอบเลยครับ ฮะบอย
เอ้ยพวกมึง ทำไมมันร้อนจังวะ ร้อนจังเลยวะเนี่ย เออ ร้อนปะ เนี่ยอยู่ในรถเลยยังร้อนอีกอะนะ เออไม่เสียมกระดาวอะไรเว้ย <laughs> แน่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 กูให้มึงดูนะ อันเนี้ย เนี่ยเนี่ยเนี่ยใบเนี้ยใบเดียวอะนะ มูลค่านะ มูลค่า เกือบ สองพันบาท นะ เกือบสองพันบาท เนี่ยใบเดียวเนี่ย นะ มีบางคนมันบอกว่า ให้ฟรีมันก็ไม่เอาหรอก ก็มึงโง่ไงนะ ก่อนอื่นเนี่ย ใครจะเอาไปให้มึงฮะ เนี่ยเงินบ้านกูเนี่ยก็ใช้ได้แบบ ซื้ออะไรก็ได้นะ ซื้ออะไรก็ได้นะ มีมูลค่าครับ เป็นเงินนั่นแหละนะ โหถ้ามึงมีแบบเนี้ย มึงเอามาให้กูเถอะนะ เดี๋ยวกูใช้ให้ดู ใช้ให้แบบแหลมๆเลย อ่า เนี่ย มึงดูดิมึงนับศูนย์ดูดิเท่าไหร่ นะ เงิน ร้อนร้อนร้อน เอ้ย ร้อนแท้ร้อนแท้ ร้อนหลาย แต่เดี๋ยวกระดาษมาไพเมินมามาผงอวดไทยดิ ไทยกระทาลอยเยอะมีน้ำไหลนะ เอาเอาแต่เมียนลอยมามาบาย โอเคนะพวกมึง